ได้เรียกก็ได้แล้วถึงว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับผมที่พาพี่น้องมาเห็นแนวกันแดดนะพี่น้องนี่ครับผม สร้างเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ครับ แนวกันแดดครับผมกันแดดนะครับผมร้อนแห้งพี่น้อง
ได้
ร้อนแรงมากนะครับผมก็เลย
เข้าไปก่อน จะซ้ำเลยไหมเอา
แม่บ้านก็เลยมาพอครับผม
ถ้าซ้ำแล้วก็ถอยออกไปหน่อยแล้วก็ซ้ำอีก แค่นั้นก็แค่นั้น
เอาไปก่อน ทำใหม่
ได้ทำไมตอนนั้นน่ะ
ทำใหม่ก่อน
มันเป็นเพราะคนจะถ่ายคลิปลง YouTube นี่แหละมันเป็นไปนี่ ถ้ามดแดงมากัดก็สิเฮ็ดให้ได้ง่ายอยู่ดอก มดแดงไฟมันกัด มันขึ้นเข้าไปเลย
โอ้เย็น
อะไรมดแดงอ่ะ อย่าไปใช้นาน กัดขา เอาลายนี้เอาติดเอาลายนี้เลยแต่เอาติดกำแพงเนี่ย โอเค
มันแถวเนี่ย
อย่าถามว่ามาจากไหนแต่ยาวโดนแล้วเอ้าจะจับให้ขึ้นไป
มดแดงกัดนี่ท้องมดแดงกัดครับผม
เอานี่มาเอานี่มาเอา
มดแดงกัดช่าง มดแดงกัดช่างครับผมตอนนี้นะครับ ลมครับผมย่ำแรงมันแดดแห้งนะพี่น้อง
มองไม่เห็นด้วยนะ
ตรงนี้อ่ะมันจะยิ่งในจังใดเนี่ย
ทีนี้ เขามีวิชาแล้วกันนะอย่าถาม
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเหล็ก
เดี๋ยวเขายิงให้ดู น็อตอยู่ไหนอ่ะท่าน
นี่พี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังที่ ยิง น็อตครับผมพี่น้อง
แฝดดูดจูดจูดเนี่ย
นี่ครับผม
มันกลัว
นี่ครับช่างเลยครับช่างยาวนะพี่น้องเนี่ยครับอีกช่างหนึ่งครับผม
ฮะ
ไม่มี
ไม่บอกจะเอาอันจุบันมาให้
ไม่มีนี่แม่เหล็กเอ้ย
โอ้ยอันจุบันก็มีอยู่ นึกว่าดีอยู่
อันนี้มีแม่เหล็กก็ไม่มา
ไม่ตายแล้ว
จากช่างใหญ่นะพี่น้องเนี่ยเขาเจ้ากำลังเห็ดครับผม
แรงอ่ะ โอ้โหชีวิตกูเนาะ มันลั่นทดเนาะเอาอันคนนี่มาบดูดพะนะ มีถึง10อันไหมไอ้ดอกเนี่ย
ตัวสว่านไม่มีเหล็กดูดท่านพี่น้อง
ให้มันล่วงไปก่อนมดแดงเยอะ ไม่มี มีคนเอาไม้มาซุกเหล็กไปเห็นว่านั่น ถ้ามีคนเอาไม้มาดันในหางนั้นไว้ให้เขาจับง่ายๆ เดี๋ยวเอานี่เอาคนเดียวเลย
นี่ฝาซ้ำนี่ซ้ำเนี่ย
เอานี่คนเดียวเลยนะหนีบไปนะเดี๋ยวจะจับหางเอง มดแดงไม่ลายเถอะ เดี๋ยวจับหางให้ อยู่ปะวะ ยืมเล็กไงเด้อยืมง่ายๆก็น่ายืมอยู่
นั่นแหละ
โอ้แค่นั้น สบายสบายเลยทีนี้ จะได้มีจังหวะ เก็บไว้อุ้ยมันจะบอกว่าเก็บไว้
เอาได้ไหม
หมดพอดีเลยน็อต
ยอด
ไม่เอาโทรศัพท์มาไว้จะให้โทรให้เขาเอามา มันจะเสียตัวเลย ตะปูจะอยู่ไหนไม่ได้ มีตะปูว่าเดี๋ยวตอกหูกันจะหูแล้วก็สิค่อยขันเอาเลย มันสู้มดไม่ไหวไม่ใช่ไร
มันเจาะเหล็กเขาไว้เตะ
เอาแล้ว ไหวแล้วเด้อเดี๋ยวว่าไม่บอก
เขาบ่เจาะทั้งล่างซะก่อน
มันไม่ได้ mark ไงมันต้องเอาตะปูตีเอาเลย ตีรูมัน ทำอย่างนั้นก่อนทำให้มันเข้าไปก่อน หา